Wow.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะคะทุกคนนะคะ ปิดเทอมแล้ว แต่ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ ปิดเทอมแล้วเราก็นั่งทำคะแนนนะคะ นั่งทำคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็ไม่ได้เฉยปิดเทอมเราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็ทำนั่นทำนี่นะคะ แล้วเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างคะ ตอนนี้เราไม่อยากใช้เพลงนะคะ พอใช้เพลงกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ เราก็เลยมานั่งอัดเสียงเพื่อเป็นต้นฉบับจริงของเรานะคะ เพื่อไม่อยากจะลบออกอีกนะคะ เราก็นั่งอัดเสียงไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูทีวีไปด้วยนะคะทำงานไปด้วยนะคะเราทำงานแบบไม่ต้องเครียดนะคะ แล้วก็นั่งทำคะแนน นั่งฟังเพลงนะคะทำอะไรก็ได้ให้มันมีความสุขนะคะเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างคะปิดเทอมนะคะบ๊ายบายค่ะ